สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านตัวอย่างในโครงการสราญสิริพระราม2 บ้านเดี่ยวทำเลเมืองใกล้ทางด่วนสาทร บ้านตัวอย่างที่เราพามาชมในวันนี้คือบ้านแบบที่ 1 ชื่อบ้านว่าคอสมอสนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 162 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 1 ห้องรับแขก พื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัว พร้อมที่จอดรถในร่ม 2 คันครับ เข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับโซน Living Room ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นและกว้างขวางมากๆ สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ของ Dining Zone นะครับ และด้านในเป็นห้องครัวที่มีห้องน้ำนะครับ โดยทุกส่วนเนี่ยสามารถเชื่อมถึงกันได้หมดทำให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ของบ้านทุกหลังเนี่ยจะมี landing space เป็นมุมพักผ่อนอยู่ที่ชานบันไดแบบนี้นะครับ และห้องนอนนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบ bay window แสงเข้าได้เยอะเห็นวิวข้างนอกบ้านชัดเจนนะครับ ด้านข้างของห้องนอนเนี่ยก็จะเป็น walk-in closet ที่สามารถ built in ทำตู้เสื้อผ้า หรือว่าห้องแต่งหน้าได้ แถมยังมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งสามารถ built in เป็นห้องทำงานหรือห้องดูหนังเล็กๆได้ด้วยนะครับ ข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 ครับ และปิดท้ายด้วยห้องนอนขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องครับ ซึ่งสามารถทำเป็นห้องนอนของลูกๆหลานๆหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านได้ด้วยครับ บ้านทุกหลังในโครงการนี้ได้รับการออกแบบมาในคอนเซปต์ Modern Farmhouse มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นหลังคาทรงจั่วทำให้รู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8.9 ล้านบาทครับ